ยามาในงานคำโกตัยญเต้อาอคิงอิมาลยยังซื้อเลิกรวยไปนามาปะปูโจุมฟราอีพีบายังซื้อเมในนามอกอบนามาปะปูโจุมฟราปูโอรับราจุมเถิงยามพพนีกะเพนังเมานาอะรีตันสุดเมาจารังโกนินาม,มินอาลูป่าโสนา,สนามาปะปูโอรับราจุมดงจุมชองของังลำจุมเถิงเนาเอินวางลุยท่าเสะเมกมชินก็เอ,อินดับสีขาดามินจารังผงนาื้อ ลูกกะอีเพียนางเมซามินจรังซานเะอาโอชเยมูรุมก,มกเมกอม่ชินอันดับเซคาเลนเอาซืออันวงังเรททาเซอันรีเอวังปางปรงาปร,ราเอาซือออนี่เรงนีชิงัดเลิเรเปยปอยูอยนะ่เนาโอรับราตึงซักชิซักกะบย่ถือเล่นจุนฟรายามกะเพีนางเมเนาะทองท่าเสะเมจรังกูนิมินปาเนป่าเต้าเนกรนนะโนะรนองอารซีแจงงาปางปาราเอาซื้อกอบนามะวิ่งเนตตาวนเอิงตาวนคำ พระดงพระดงลุงแซ่สิยามอันเรวังทือแตงแม่ก็แม่ฉินกําลังอันดับดาแม่จะรังอุโชเยมูมรูมโกมวยต๊อดแดพระดงพระดงลุงแซ่สิล่วยอุโชเยมูมรูมแตงแยกแสงเสอดปุงทือเตะจะเชเสอนิรงโกโลกะเพนังดาแม่ซาจะรังลวนนิดงโกมินจะรังปาโลแลเนปาโลตะดึนเนท่องทาแจ้งๆซะอแกงเพซิเนบาในหนอซือ ปออดีสะตึงโลกะเพณังเมซาจะลังโกมินมินตะปาตอรุงสาหนาวตมธุจะลังถือแต่งอะเมืองสุดยำแทมเพยังเสออเกียงตมธุจะลังถือดอเนลุยังอุโชยมูมวยตัเตปะสัทธะเมย์มชนซาอเกียงโนโชตมะเนบานโยออ